ดับฝันล้งใหม่สวนใหม่ไม่ได้ไปต่อ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทาง GACC หรือว่ากรมศุลกากรของทางเมืองจีนนะคะเขาได้แจ้งมานะคะว่าล้งใหม่แล้วก็สวนใหม่ที่อยากจะจดทะเบียนขึ้นทะเบียนเพื่อทำการส่งออกทุเรียนเนี่ยระงับการขึ้นทะเบียนใหม่อะค่ะแยกเป็น 2 ประเภทนะคะก็คือเป็นล้งก่อนนะคะล้งเนี่ยก็จะมีด้วยกัน 2 แบบค่ะประเภทแรกก็คือล้งที่ผลิตแล้วก็ทำการส่งออกทุเรียนอย่างเดียวเลยอะค่ะเป็นล้งเฉพาะทุเรียนไม่สามารถที่จะจดทะเบียนได้นะคะ ส่วนที่ 2 คือถ้าเกิดว่าเป็นล้งที่ จะส่งออกผลไม้นะคะเป็นแบบล้งส่งหลาย ๆ อย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นมังคุดทุเรียนเงาะลำไยหรือส่งหลาย ๆ อย่างเนี่ยค่ะก็สามารถจดทะเบียนได้แต่เขาจะไม่อนุญาตให้จดทะเบียนในสินค้าเฉพาะที่เป็นทุเรียนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะสินค้าอื่นผลไม้อื่นยังส่งได้ ส่วนเรื่องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอื่น ๆ ของล้งเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนชื่อที่ตั้งของล้งรวมถึงการเพิ่มผลไม้อื่น ๆ เข้ามาในล้งเนี่ยค่ะทาง GACC เนี่ยเขาก็จะไม่อนุญาตให้มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้เลย ในแง่ของสวนที่ทำการจดทะเบียนใหม่นะคะณตอนนี้ทางการจีนยังประกาศอยู่นะคะว่าระงับการขึ้นทะเบียนไปก่อนนะคะ แต่คุณโอเชื่อว่าเดี๋ยวต่อไปผ่านไประยะหนึ่งเนี่ยค่ะเดี๋ยวทางการของจีนเนี่ยเขาก็จะน่าจะผ่อนผันให้เราสามารถที่จะจดทะเบียนสวนใหม่แปลงใหม่ได้ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณโอมองว่าการที่ประเทศจีนเนี่ยค่ะเขาระงับการจดทะเบียนใหม่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นส่วนของสวนเองล้งเองก็ตามเนี่ยค่ะมันอาจจะเป็นในแง่ดีก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นการป้องกันไม่ให้ล้งที่เขาเคยมีปัญหาเรื่องการส่งออกไปแล้วมีปัญหามี VY2 มีแคดเมียมอะไรอย่างเงี้ยกลับมาทำงานซ้ำอีกไม่นานนะคะปัญหาเหล่านี้มันก็น่าจะคลี่คลายสถานการณ์กลับมาปกติได้ คนที่ทำสวนทุเรียนจริงๆ คนที่เป็นล้งส่งออกจริงๆ ก็จะสามารถส่งออกทุเรียนไปได้เหมือนเดิมเลยค่ะ